สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากโรงเรียนดัดดรุณีค่ะ พวกเรามีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ คือเด็กหญิงลลิดานพการ เด็กหญิงวิภาพรใต้ชมพู และดิฉันเด็กหญิงยศวดีหมื่นทิวค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาแนะนำเสนอเกี่ยวกับ Application Information DDN App ค่ะคิดที่มาและความสำคัญนะคะ มีดังนี้ค่ะ คือ ในปัจจุบันนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจกับ Application ซึ่ง Application นะคะ จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านการค้าและด้านต่างๆค่ะ และในโรงเรียนของเรานะคะ ยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวใดที่ใช้ในการค้นหาข้อมูล มีเพียงเว็บไซต์เท่านั้นค่ะ ซึ่งในการค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์นะคะ อาจจะก่อความไม่สะดวกและความสับสนแก่ผู้ใช้งานจนไม่สามารถหาข้อมูลที่ตนเองต้องการพบค่ะ ทางคณะผู้จัดทำนะคะ ได้เล็งเห็นปัญหาค่ะ จึง คิดที่จะสร้าง Application Information DDN App เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้งานในการหาข้อมูลค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ มีดังนี้ค่ะ คือ 1. เพื่อศึกษาและสร้าง Application ผ่านเว็บไซต์ iBuild App บนระบบเพื่อใช้งานบนระบบปฏิบัติการ Android 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้ Application Information DDN App ค่ะ
ประโยชน์นะคะ ผู้จัดทำเกิดทักษะในการสร้าง Application บนระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ 2. ได้ Application ที่อำนวยความสะดวกต่อการใช้งานค่ะ 3. เป็นแนวทางในการสร้าง Application เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะคะ 1. แอปพลิเคชัน Information DDN App ค่ะ 2. มือถือระบบปฏิบัติการ Android 3. แบบสอบถามความพึงพอใจค่ะ วิธีการดำเนินงานนะคะ เราก็วางแผนนะคะ เราก็ เลือกหัวข้อเนื้อหาที่น่าสนใจ แล้วเราก็ดำเนินการสร้าง Application ตามผังงาน flowchart ค่ะ เมื่อได้ Application มาแล้ว เราก็นำ Application ไปให้ครูที่ปรึกษาตรวจทาน และปรับปรุงแก้ไขตามข้อเสนอแนะค่ะ จากนั้นนำ Application ที่แก้ไขแล้วไปให้กลุ่มเป้าหมาย ทดลองใช้และ ให้ทำแบบสอบถาม เรานำผลที่ได้มาสรุปและอภิปรายผลค่ะ
ค่ะ อภิปรายผลนะคะ จากการสร้าง Application Information DDN App ด้วยเว็บไซต์ iBuild App บนระบบปฏิบัติการ Android สามารถสร้างได้ง่าย มีความสวยงาม และมีความหลากหลายนะคะ อาจเนื่องมาจากผู้พัฒนาเนี่ยได้ศึกษาข้อมูลมาจนเกิดทักษะและนำมาประยุกต์ ใช้ให้สอดคล้องกับความต้องการตรงต่อความต้องการของผู้ใช้งานนะคะ ผลจากการศึกษาความพึงพอใจอยู่ในระดับมากค่าเฉลี่ย 4.39 สรุปผลการดำเนินงานค่ะ จากการสร้าง Application Information DDN App ด้วยเว็บไซต์ iBuild App บนระบบปฏิบัติการ Android บนระบบปฏิบัติการ Android มี เมนูหลักทั้งหมด 9 เมนูค่ะ 1 คือข่าวสาร 2 คือปฏิทินกิจกรรม 3 คือหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ 4 คือการติดต่อสอบถาม 5 รายการอาหาร 6 ข้อมูลบุคลากร 7 Facebook ของโรงเรียน 8 เว็บไซต์ของโรงเรียน 9 แผนที่ของโรงเรียนค่ะ แล้วก็ข้อเสนอแนะนะคะ 1. เพิ่มเติมข้อมูลให้มีความครอบคลุมค่ะ เพื่อผู้ใช้งานจะได้ศึกษาข้อมูลที่มีความหลากหลาย 2. เพิ่มเติมการเข้าสู่ระบบของผู้ใช้งาน Application เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีการ อัปเดตข่าวสารใหม่ๆค่ะ
และพวกเรานะคะขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ